สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงนะคะ นี่ก็เพิ่งจะนอนตื่นสักพักนะคะ เพราะว่าฝนตก วันนี้ก็มาบ้านอา อุ้ย เฮนเตอร์ จ้ามปลาเข่ง จ้ามลาบ แต่จ้ามลาบ จ้ามปลาเข่ง น้องไปตั้งนานแหละ อ๋อ ไปสองไปเตะบอล แล้วบ่นว่าปวดขา ปวดขาอยู่ เซาแล้วบ่ ถึงเวลาก็หาย พัสดุมาอีกแล้ว นี่นะคะ พัสดุ พัสดุมาอีกแล้ว นี่ สั่งมาอีกแล้วนะ นี่พัสดุ ตานี่อะไร ขนมเหรอ อันนี้อะไร ข้าวต้ม ข้าวต้มมัด อาบน้ำมาบอก น่ะ เอ้ย เป็นไง อาบน้ำมาค่ะพี่น้อง มืดแต่บัดนี้ ตื้อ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  แม่อุ้ย ข้าวต้มมัดมืดละบอก ไปดูข้าวต้มมัดอีกรอบก่อนนะคะ กินค่ะ กินต่อนะคะ อุ้ย อาบน้ำมา ตาก็จะบวมนิดนึงนะคะ อร่อย เป็นชิ้นที่สาม เอา บังกล้อง อะไร ว่าจะขึ้นไลฟ์นะคะ ก็หลับก่อน ใครที่สนใจเสื้อมัดย้อมคำนะคะ ทักมาที่ไลน์แอดหนูได้เลยนะ @slm2980W นะคะ ไม่น้ำไป เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ดูนะคะ พออุ้ยเล่นกลับมา อ้าว เลิกเล่นแล้ว มาค่ะ มาดูบรรยากาศต่อนะคะ ว้า เสียงควาย ว่าจะไปตลาด ไปดีไหมเนาะ ต้นมะม่วง ชีออนมะขามค่ะพี่น้องเอ้ย สีออน สีออน พู้นน่ะ มันแบบหลายหลายเด้ เป็นพวงอยู่ สีออนค่ะ สีออนแน่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้นกด้วย ไปดูเจ้ามันเยี่ยว โอ้ย เยี่ยว พู้นน่ะ มันบ่ออกกะเยี่ยว เอาเดได้แต่เขาว่าเดสแลปเตอร์เนี่ย เอา เอา อาจจะเขาอย่าปล่อยสายยาวอะไรใด อีหยังของเพิ่นน่ะ เยี่ยวเป็นช่วงเป็นตอน <laughs> มดกัดนะเจ้าเอ้ย นี่นะคะ เอามาเยี่ยว งะ งะ เอา เอา คักแน่ คักแน่ ขี้ดื้ออีหลี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะ ก็มีอะไรค่ะ ก็เก็บบรรยากาศให้ดูตอนเย็น ให้ดูกันตอนเย็นๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนกจะพา ตอนแรกว่าจะพาปั่นจักรยานไปดูนาแถวริมทางตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเนาะ เดี๋ยววันหลังพาไปนะคะ จวด จวดไปเลย <laughs> ขี่จักรยานจวดไปนะคะ ดู เจ้าขี้ดื้อขี้ดื้อ เดี๋ยวไปดูข้าวเจ้านะคะ
เอ้า <laughs> พวกน่ะ นักเลง ต้องผูกไว้นะคะ เดี๋ยวจะเดินออกไปข้างนอกถนนทางอยู่ ดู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  เนี่ยอาบน้ำให้แล้วแล้วก็เล่นสกปรก
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พาพี่ๆ FC มาดูบรรยากาศเนาะ ตอนประมาณ อันนี้ก็ประมาณ 5 โมงครึ่งนะคะ จะ 6 โมงเย็นนั่นเองนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกในทำคลิปต่อไปนะคะ สิ้นเดือนนี้นกก็จะขึ้นไปกรุงเทพแล้วนะคะ เร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้ก็จะขึ้นไปหางานทำที่กรุงเทพแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่ๆดูเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำ YouTube ด้วย ทำงานประจำด้วย ขายออนไลน์ด้วยนะคะ อะไรที่ทำได้เราก็ทำนะคะ อะไรที่เป็นงานสุจริตเราทำหมดนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครสนใจเสื้อมัดย้อมครามทักมาที่ LINE แอดได้เลยนะคะ @slm2980W นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย